เด็กรถไทยเด็ก
แล้วก็ พวกเราวงดีเดย์นะคะวงหญิงล้วนที่เล่น
โอ้ยเยสอะไรอะชื่ออะไร
ทุ่มเป็นต้นไปนะคะ
ทำมั่งทำมั่งทำมั่ง
เดี๋ยวช่วงเวลานี้นะคะให้น้องๆดีเนาะ ค่ะสำหรับนอกจากกิจกรรมดีๆแล้วมีดนตรีมีการแสดงความสามารถพิเศษ
มาหา มาหานักแสดงเข้าค่าย เอ้ยนักนักร้องนักร้องเข้าค่ายเพลง
ค่ายอะไร
ค่ายค่ายของเราอะ
ชั่วคราว
เออ
เป็นไงบ้างครับ
บอกเดี๋ยวค่อยไปคุยตรงนู้น
ไม่ก็ตรงนี้เลยเป็นเป็นไงบ้างครับ
นี่ฮะโอมชอบคนนู้น
เอ้ยเหี้ย
ทุกคนพร้อมกันหรือยังครับพร้อมสำหรับเพลงต่อไปกันหรือยังครับ พร้อมยังครับ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาตอบเพลงต่อไปกันเลยครับผม
พร้อมคนเดียวก็บอกว่า
อันนี้อันนี้ไปไหนอันนี้ไปไหน
ไปไปตรงที่เดิม
ไปที่เดิม ไปที่คอนเสิร์ตที่เดิมแล้วแล้วไงต่อ
มึงก็บอกว่ามึงก็เป็นคนพูดเป็นคนพูดว่าแบบว่า วันนี้ก่อนจะจบฮะเรามีโอกาสได้มาสัมภาษณ์ นักร้องมึงก็ทำเป็นเดิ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 นไปปุ๊บ มาเจอกู เดี๋ยวกูก็สัมภาษณ์กู เสร็จปุ๊บปิด จบ
สนุกไหมวันนี้
วันนี้ถือว่าเป็นวันที่สนุกวันหนึ่งนะครับในรายการของ
เฮ้ย
รายการชั่วคราว นะครับเราสองคนก็มาได้ไกลสุดเท่านี้ครับวันนี้ก็รู้สึก ยินดีมากที่ได้มาร่วมงานคอนเสิร์ตในครั้งนี้เป็นการ เล่นคอนเสิร์ตครั้งยิ่งใหญ่ครั้งหนึ่งของชีวิตพวกเราสองคนนะฮะ
อ่า
สำหรับวันนี้นะฮะใครที่กลับบ้าน หรือกลับต่างจังหวัดก็ขอให้เดินทางปลอดภัยฮะ
อ่า
รถลาก็ขับกันระมัดระวังนะครับสำหรับวันนี้ก็
อ่า
ขอบคุณครับแล้วก็ขอลาไปก่อน ไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ยีราฟครับ ครับ